ช่วงนี้เนี่ยต้องบอกเลยครับว่าตัวโปรเจกต์ที่เกี่ยวกับการ launch เหรียญออกมาเนี่ยให้เราเนี่ยได้ทำการ กาวไปด้วยกันนะครับ ออกมารัวๆกันเลย และก็นี่อีกแพลตฟอร์มหนึ่งครับกับ Staking Layer เป็นแพลตฟอร์มที่ล้ำสมัยนะครับ ที่เขาเนี่ยจะให้ผลตอบแทนสูงสุด และก็เขาบอกนะครับว่าเป็นผู้พักพิงนะครับ หรือว่าเป็นการพักในส่วนของตัวเหรียญ Bitcoin Layer 2 ซึ่งแพลตฟอร์มตัวนี้นะครับเขาจะมีการขายตัวโทเค็น ในส่วนของรอบ Pre-sale ครับ ใครที่สนใจครับ สามารถที่จะเข้ามาซื้อกันได้เลยนะครับ แล้วก็ตัวแพลตฟอร์มเนี่ย เขาจะออกมาเป็นตัว staking แบบนี้ครับ แล้วก็ให้เราเนี่ยนำ Bitcoin เนี่ยไปทำการ stake เอาไว้ เราจะได้รับ reward กลับมานะครับ ในขณะที่เราถือ Bitcoin เฉยๆใช่ไหม เราก็จะได้ Bitcoin กลับมาเรื่อยๆครับ ซึ่งเขาก็จะมีบอกว่ากลไกของเขาเป็นยังไงนะครับ เขาบอกว่าการรักษาความปลอดภัยเนี่ยที่ไม่เหมือนใครการลงทุนของคุณที่ปกป้องมาตรฐานนะครับ แล้วก็มีความโปร่งใส อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบนะครับก็คือฝาก BTC ครับได้รับนะครับผลตอบแทนเป็น BTC ครับ ก็คือรูปแบบจะเป็นอย่างนี้ครับ สมมุติว่าเราฝากเข้ามาใช่ไหมครับ เพิ่มโทเค็นปุ๊บ มันจะเป็นแบบนี้ จากนั้นนะครับมันจะไปตัวกลางครับ แล้วก็กระจายไปแบบนี้ครับ จากนั้นนะครับจะมีการสร้างรายได้แบ่งแบบคงที่แล้วก็ จะปล่อยในการกู้ยืมต่างๆ ผลผลิต เป็นการเชื่อมต่อเป็นค่าแก๊สต่างๆนะครับ แล้วก็กลับมานะครับ ก็คือเอาไปทำ DeFi ต่อนั่นเอง แล้วก็ในส่วนของตัว KYC แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น คนที่มีส่วนร่วมนะครับ อันนี้ก็จะเป็น KYC อันนี้จะเป็น อีกเว็บหนึ่งนะครับที่มีการลง launch ตัวเหรียญนะครับ แล้วก็มีการตรวจสอบว่าตัวเหรียญตัวนี้เป็นยังไงนะครับ เบื้องต้นก็จะเป็นอันนี้ KYC ก็สามารถมาดูข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของการเข้าร่วมโปรแกรมนะครับ เราก็สามารถคลิกตรงนี้ได้เลย อันนี้จะเป็นข่าวประชาสัมพันธ์ต่างๆนะครับ ทีมงาน นะ แล้วก็อันนี้จะเป็น roadmap นะครับ ตอนนี้ก็จะเข้าสู่ในช่วงของการ Pre-sale อยู่นะ ในส่วนที่เราเนี่ยจะทราบนะครับว่าเฮ้ยมันจะสิ้นสุดตอนไหนนะครับ เขาก็มีบอกไว้อยู่ ตรง มันจะมีส่วนที่บอกอยู่นะครับ เราสามารถเข้ามาดูได้ เป็นคำถามทั่วไปนะครับอันนี้เป็น roadmap แล้วก็เข้าร่วม Pre-sale รับนะครับ สร้างรายได้ นี่นะครับ เราเข้ามาดูตรงนี้โอเค ข้อมูลมันจะอยู่ช่วงด้านล่างนะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับ เขาบอกว่ามันจะอยู่ในภายในปีนี้แหละ แต่ว่า อาจจะต้องรอประกาศในกลุ่มนะครับ ในส่วนของการเริ่มนะครับโทเค็นเนี่ย เราสามารถทำการซื้อขั้นต่ำนะครับ จะอยู่ที่ เราสามารถเลือก chain ได้เลยนะครับ ก็เป็น MetaMask ใช่ไหมเดี๋ยว อันนี้มันเป็นภาษาไทยมันก็เลย error แป๊บนึงนะครับ หลังจากที่เราทำการจอยแล้วนะครับ เริ่มต้นอยู่ที่ 70 เหรียญนะครับ ก็จะตกอยู่ที่ 0.15 BNB นะครับ อันนี้มันจะใช้ BNB แล้วก็ USDT ได้เหมือนกันนะครับ อย่างเช่นเราใช้ USDT แล้วก็ใส่ไปเลย 70 เหรียญ เราจะได้ทั้งหมด 6,311 นะครับ ตัวโทเค็นกลับมาครับ แล้วพอเราซื้อแล้วใช่ไหมครับ เราสามารถตรวจสอบจากตรงนี้ได้นะครับ พอเราตรวจสอบตรงนี้นะครับ เราก็จะเห็นครับว่าเราเนี่ยได้รับแล้วนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของทีมนะครับ ตัวเหรียญโทเค็นตัวนี้เนี่ย มันก็อารมณ์เหมือนกับว่าเป็นค่าแก๊สนะครับ ก็คล้ายๆกับตัว พวก Uniswap หรืออะไรพวกนี้นะครับ เป็นตัวโทเค็นตัวกลางที่จะใช้ในการ แลกเปลี่ยนต่างๆนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ติดตามข่าวสารใน Telegram ได้นะครับ นี่ครับ กลุ่มผมว่า Satoshi น่าจะใหญ่กว่านะ แอดมองว่านะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็น roadmap นะครับ เอ้ย อันนี้จะเป็น โทเค็นนะครับ ตัวเหรียญ tokenomics ว่ามีการแบ่งปันยังไงนะครับ roadmap ต้องอยู่ฝั่งนี้นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นช่องทางการทำ DeFi นะครับ เขาก็จะมีการอธิบายต่างๆนะครับว่ามี overview ยังไงบ้าง มีระบบนะครับ การทำงานยังไงบ้างครับ แต่หลักๆแล้วนะครับ อันนี้เนี่ยจะทำงานในรูปแบบของการใช้นะครับ ตัว BTC เป็นหลักนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราล่ะ เราจะใช้อะไรครับ เราจะใช้ตัวเหรียญนะครับที่เราถือไว้เนี่ย เอาไว้ขายนั่นแหละครับ เพราะว่าตัวเหรียญเนี่ยมันเป็นเหมือนค่าแก๊สนะครับ ก็อารมณ์เหมือนประมาณว่าเหมือนพวกUni นะครับ ตัวเหรียญยูนิคอนหรือว่าตัวเหรียญแพนเค้กอะไรอย่างงี้ครับ หรือว่าจะเป็นตัวเหรียญพวก JUP อะไรอย่างงี้นะ หรือว่าจะเป็นเหรียญที่เขาใช้ในการ แลกเปลี่ยนหรือเป็นค่าแก๊สของตัว เว็บไซต์นะครับ อย่างแพลตฟอร์มพวกที่มันมี staking ใช่ไหมอันนี้ก็เหมือนกันครับ อันนี้ก็เป็นแพลตฟอร์ม staking อีกแพลตฟอร์มหนึ่ง ก็ไม่รู้ว่ามันจะสามารถ list ได้ถึงขนาดนั้นหรือเปล่านะ แต่ก็มองว่าถ้าเกิดว่าใครจะหยอดไว้นะครับ ขั้นต่ำก็คือ 70 เหรียญ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากหยอดมากกว่านี้ก็สามารถหยอดได้นะครับผม โอเค เดี๋ยวแอดจะแปะลิงก์เอาไว้ด้านล่างนะครับ ก็สามารถที่จะทำการกดลิงก์นะครับ เพื่อสนับสนุนแอดได้เลยนะครับ โอเคครับผมก็เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ โอเค สวัสดีครับ